สวัสดีครับ วันนี้พอชมีเรื่องราวดีๆมาบอกต่อครับผม เห็นผมทำงานหนักพักผ่อนน้อยแบบนี้นะครับ หลายคนถามว่าทำไมยังดูสดชื่นสดใสอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่เลยครับ ผมไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะครับ เอโดซีครับผม เป็นอาหารเสริมที่มีเกลือแร่แล้วก็แร่ธาตุถึง เจ็ดสิบแปด ชนิดนะครับ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในร่างกายนะครับทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็ว วิธีกินง่ายๆเลยนะครับ หยดเอโดซีลงบนน้ำนะครับ ห้าถึงสิบ หยดนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ห้า หยดก่อนแล้วกันนะ ดื่มได้เลยวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ แต่สำหรับพอสคือพอสเนี่ยเป็นภูมิแพ้บ่อย ก็หยดเพิ่มไปเลยครับ สิบ หยดครับผม นี่เพิ่มไปอีก ห้า หยดนะฮะ แล้วก็ดื่มไปเลยนะครับ รสชาติก็เหมือนน้ำปกติทั่วไปนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะ ดูสดใสสดชื่นตลอดเวลานะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ เอโดซี ครับผม ที่สำคัญนะครับ ของแท้แพ็กเกจจิ้งต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ เอโดซี ครับผม
สวัสดีครับ ผมซีศิวัฒน์นะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ถ่ายละครบ่อยครับ ก็ต้องหาตัวช่วยมาหน่อยครับ วันนี้ผมจะบอกทุกท่านให้มาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่ใหม่นะครับ ที่จะทำให้คุณนั้นกลับมาสุขภาพดีแม้ว่าคุณจะนอนน้อยแค่ไหนก็ตาม วิธีการใช้ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่หยดเอโดซี่ลงไปในน้ำเปล่า สี่ถึงห้า หยด และดื่มน้ำที่คุณหยดเอโดซี่ลงไปนั้น สามถึงสี่ ครั้งต่อวันนะครับ มันก็จะทำให้คุณนั้นกลับมา fresh และสุขภาพดีได้เหมือนเดิม เพราะเป็นการเติมออกซิเจนและแร่ธาตุต่างๆลงในน้ำดื่มของคุณ มันก็ช่วยทำให้ร่างกายของคุณนั้นสามารถดูดซึมสารอาหารต่างๆ เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มันก็จะทำให้คุณนั้นกลับมาสุขภาพดีๆได้มากขึ้นแน่นอนครับ และที่สำคัญคุ้มค่ามากครับ หนึ่ง ขวดนั้นหยดได้ถึง สี่ร้อย หยดด้วยกัน เพราะฉะนั้นคุ้มค่ามากเลยทีเดียว และที่สำคัญนั้นมันปลอดภัยเพราะขึ้นทะเบียนอย.และอยู่คู่คนไทยมายาวนานถึง สิบสี่ ปี และมีขายทั้งในและต่างประเทศ เพราะฉะนั้นนะครับแพ็กเกจใหม่ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสุขภาพดีเหมือนผม อย่าลืมนะครับ หาเอโดซี่มาใช้กันนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเห็นผมทำงานเยอะพักผ่อนน้อยขนาดนี้นะครับทำไมดูร่างกายไม่ค่อยเพลียนะฮะนี่ฮะเอโดซีครับเป็นสินค้าที่ขายทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะครับสิบสี่ปีแล้วนะครับตัวนี้มีแร่ธาตุแล้วก็เกลือแร่ทั้งหมดเจ็ดสิบแปดชนิดนะครับ ตัวนี้จะช่วยนำพาออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ร่างกายเรานะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้ฟื้นฟูเร็วขึ้นนะครับวิธีกินง่ายๆครับนี่ ก็แค่หยดไปห้าหยดถึงสิบหยดนะครับวันนี้ผมรู้สึกว่า ร่างกายอ่อนเพลียก็ขอสิบหยดแล้วกันฮะ กินง่ายๆฮะแค่นี้นะครับ หาซื้อได้ตามตัวแทนทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะแพ็กเกจจิ้งใหม่นะครับไม่มีปลอมแน่นอนนะครับยังไงอยาก fresh อยากสดใสลองไปจัดมาสักขวดฮะ